แน่นอนค่ะ คลิปนี้คลิปดองนะคะ ไม่ต้องสงสัยอะไรเยอะค่ะ นี่เอมม่าเองค่ะ เอมม่าอยากจะบอกว่า คลิปดองนะคะ คลิปดองเถอะนะไม่ต้องพูดกันเลยว่าคลิป มันเชยค่ะ พอดีว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อยากจู เก่ง โอเคค่ะเข้าสู่การเข้าเลยนะคะ เอ๊ ฮัลโหลอยู่บ่แม่นบอสกันนะแก เออ ถ้าเราบอกก็รู้ว่าเป็น ไม่ จะแก ตุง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  ไม่ไม่ไม่ เล่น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 เสีย แป๊บ เพียบหนึ่งนะอย่าพึ่งนะเปิ้ลกูยังบ่ได้ปั๊มนะ เออ มาฉันมาเลย จิตวิทยากูมาแล้ว อืมคลิปดองนะคะไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก เฮ้ยแกโหลดสิ แกรีบโหลดหน่อย สิว้าย ว้าว ไปแล้ว ว่า เอมี่ไม่ต้องมาลากให้กู กลัว ตามเมียมากลัว ไปไหนก็ได้กลัว ไปก็ไป ตามด้วย ไปก่อนเลยคนแรก ว้าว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  อะไร ได้เวลา หายแล้วไหมล่ะมึงเวง ว้า ตามเมียมาหัว ตามเมียมาหัวหัวหัว นางเฝ้าอ่ะ ว้าวว้าขอไปด้วยหัว หัวกูขอไปด้วย กูขอไปช่วย ไม่ไม่ ถ้าเกิดว่าเจ็บกูไม่เป็นไร ว้าว นั่นไง นั่งรอ ตาย ขอโทษจ้ะ โทษ ขออภัยค่ะหนูเป็นชะนี ฮะคิดว่าจะมางั้นเหรอไม่มีทาง ไม่อยู่นะ โอ้ชะนีน้อยชะนีน้อยใจแล้ว หัว หัว เออ ไม่เป็นไรหัว กูว่า ปล่อยผัวกูเหรอ เฮ้ยนี่เหรอ จับพัดไป มามา ว้าวมา ไม่มีแล้วไม่มีใครแล้วออกมา ออกมาชาแนล ไปไปไป ไม่มีไม่มีทาง ครับไปเราก็ไม่รู้ อืม ได้อะ เนียงเนียงเนียงจังเลย นี่น้อยจะนี้ ว้า โอ้ ชิบหายแล้วไง ไม่ อีห่า ไม่ผัวกูไม่ผัว ปังกว่าเดิม เมียขอปังก่อนนะ ไปแล้วผัวกูไปแล้ว ยิงกี้วิงกี้ ยิงกี้วิงกี้ ชิงกี้วิงกี้ เหนื่อยแทบตาย ไม่ผัวสุขอโทษ